นายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางลงพื้นที่ไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจครับติดตามการปฏิบัติหน้าที่ส่งกลับบุคคลต่างชาติ ที่ได้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อไปติดตามการปฏิบัติหน้าที่ส่งกลับบุคคลต่างชาติครับที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จากศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมากองทัพภาคที่ 3 ตำรวจภูธรภาค 6 และสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง โดยมีนายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทย มีนายชูชีพพงษ์ชัย รองปลัดกระทรวงมหาดไทยกำกับการปฏิบัติราชการพื้นที่ภาคเหนือ และนายนฤชา โคสาศิวิไลหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ร่วมภารกิจในครั้งนี้ครับ โดยนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับก็นำข้าราชการทหารตำรวจ สมาชิก อาสารักษาดินแดน แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมสนับสนุนภารกิจครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ก็ได้มีการส่งชาวอินเดีย 270 คนกลับต้นทาง พร้อมขึ้นบัญชีดำหลังหลบหนีจาก KK Park เข้ามาในประเทศไทยครับ โดยทางการอินเดียเนี่ยได้จัดเครื่องบินขนส่งทางทหาร C-130 มารับที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดจังหวัดตากทั้งหมด 2 เที่ยวบิน สำหรับชาวอินเดียกลุ่มนี้ครับผ่านกระบวนการคัดกรองตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ ไม่พบข้อบ่งชี้การเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ซึ่งทั้งหมดถูกแจ้งข้อกล่าวหา ก็คือเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต และรับโทษตามคำพิพากษาเสร็จสิ้นแล้ว โดยทางตม.ก็จะเสนอรายชื่อชาวอินเดียกลุ่มนี้ครับเพื่อขึ้นบัญชีคนต้องห้ามหรือแบ็คลิสต์ไว้ก่อนครับ โดยวันนี้ครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้พบหารือกับเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย เพื่อย้ำความร่วมมือด้านการบริหารจัดการบุคคลต่างชาติ และความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนในกรอบทวิภาคี หลังจากนั้นไปติดตามการปฏิบัติหน้าที่และรับฟังบรรยายสรุปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมากองทัพภาคที่ 3 ในมิติความมั่นคงและอาชญากรรมข้ามชาติ รวมไปถึงตำรวจภูธรภาค 6 ครับในมิติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดน และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในการตรวจสอบข้อมูลและการดำเนินการส่งกลับ จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายและสังเกตการ ส่งกลับบุคคลต่างชาติสัญชาติอินเดียจำนวน 195 คน ขึ้นเครื่องบินโดยสารของอินเดียแอร์ฟอร์ส ภารกิจครั้งนี้ครับแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายกอนุทินชาญวีรกูลให้ความสำคัญนะครับกับการบริหารงานชายแดนอย่างเป็นระบบมีมาตรฐาน เพื่อป้องกันการนำพาบุคคลเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์และการนำไปใช้แรงงานผิดกฎหมายพร้อมยกระดับความร่วมมือกับประเทศคู่มิตรโดยเฉพาะอินเดียครับซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศต้นทางสำคัญและก็เน้นการป้องกัน ปกป้องประชาชนรวมถึงทำงานบนหลักสิทธิมนุษยชนด้วย